เอากาสวัสดีนะครับผมเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องไอ้ไส้น้องน้องเบิร์ดสุขุสุขคนนะครับผมเอานะครับผมสำหรับเมื่อนี้เนาะเฮาสิมาพ้อกันในช่วงยามมื้อเช้าจักน้อยนะครับเพื่อนๆเนาะสำหรับมื้อนี้นะครับผมก็เอาไก่มือไก่เว้นเข้ามาแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะเฮาสิมาสรุปโค้งสุดท้ายเลขบนนะครับผมมื้อนี้เนาะโค้งสุดท้ายเลขบนของเฮานั่นโอ้ยคนไก่เอ้ยจะมาห้องอยู่ไก่แท้เนาะไปห้องไกลๆแน่นะครับผมไก่นะครับผมไก่แจ้นะคันดังดังนะครับผมคันตะมาเฮาเฮ็ดอีหยังนะครับผมเฮาเฮ็ดอีหยังเฮาเว้าอันนั้นอันนี้แน่นะครับผมมันสิส่องเข้ามานะครับจ้อเข้ามานะครับอ่าเขามาขันมาอยู่นี่นะครับผมแต่ว่าคันเฮาบ่เฮ็ดหยังบ่มาเด้พูดไปหากินทางไหนบ่ไก่มิดสิดีนะครับผมคันเฮาเฮ็ดอันนั้นนี่เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มสิจ้อเข้ามาแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะนี่มาห้องอยู่ไกลเฮานี่ละนะครับผมไกลก็ได้เนาะนะครับผม อืมนะครับเดี๋ยวบานที่นี่นะครับผมสำหรับเลขบนของเฮาในชุดนี้นะครับผมในชุดนี้นี่คือหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยนะครับผมในสามสูตรนี้ อันนี้นะครับผมหลักหน่วยของเฮาตัวนี้เนาะเชื่อขนมกินได้เลยเส้นขนมกินไปถาเลยนะครับผมเลขหลักหน่วยบนของเฮาตัวนี้นะครับเพื่อนๆมันเป็นเลขที่เดินมาหลายงวดแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมสูตรนี้ครบหนึ่งปีแล้วนะครับผมครบหนึ่งปีหลุดสองงวดนะครับผมกะตั้งแต่เดือนมีนาคมนะครับผมตั้งแต่เดือนมีนาคมปีกายนี่นะครับผมเดือนมีนาคม เราบานที่นี่นะครับผมก็เดินนะครับเดิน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 เข้ามาแบบนี้นะครับผมเลขห้าโตนะครับผมมันสิหลายโตแน่เนาะแต่เขาก็จับเด่นเอานะครับผม หลายบ่หลายบ่ว่าดอกให้ถือไว้ก่อนนะไปเอาง่ายๆรถนะครับผมให้ถือไว้ก่อนนะครับผมเนาะ นี่งวดที่หนึ่งนะครับที่หลุดแล้วก็เดินต่อเข้ามาอีกนะครับนี่หลุดงวดที่สองนะครับ แล้วก็เดินต่อเข้ามาอีกนะครับผมเดินต่อเข้ามาอีกนี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่นะครับผมหก เจ็ดนี่นะครับนี่เลขสามเลขสามงวดนะครับเพราะสิสังเกตเลขสามงวดสุดท้ายนี่เนาะมันสิเป็นเลขตัวเดียวกันนะครับเลขตัวเดียวกันก็คือเลขห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับงวดนี้ก็ได้ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์งวดนี้ก็ได้ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับสองงวดแล้วงวดนี้นะครับผมงวดล่าสุดนี่นะครับวันที่สองพฤษภาคมนี่ก็ได้ไปที่ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับเลขแปดตัวนี้เขาลักหน่วยออกหก หนึ่ง แปดเลขเก้าตัวนี้เขาลักหน่วยออกเก้า หนึ่ง เก้างวดล่าสุดงวดตัวนี้งวดนี้ตัวใดสีมานะครับห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นี่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับมันตัวนี้เนาะนะครับผมแล้วบานที่นี่เขาวงเลขสีแดงๆไว้นี่นะครับผมก็คือเลขแปดนะครับเลขแปดตัวนี้มันมาจากสูตรนี้นะครับเราจะเอามาเทียบชนนะครับตัวนี้เป็นเลขสามสูตรนะครับเป็นเลขสามสูตรเทียบชนนะครับเท่ากับเทียบชนล่องเบิ้งนะครับผมว่าเลขเจ็ดนะครับชนเลขเจ็ดทั้งสามสูตรเลยตัวนี้ตัวสุดท้ายนี่เป็นเลขตัวเดียวเนาะชนทั้งสามสูตรกันล่องเบิ้งเสด็จมาอีหลีนะครับเจ็ดนะครับผมห้า เก้า เจ็ดเนาะแล้วงวดที่สองนี่ก็ชนไปที่เลขห้าล่องเบิ้งเสด็จเลขห้ากับมาที่หลักหน่วยออก เก้าศูนย์ห้านะครับแล้วก็ตัวนี้เลขเจ็ดกับมาหลักหน่วยนะครับออกแปดหกเจ็ดตัวนี้นะครับได้เลขแปดตัวเดียวนะครับแล้วก็มาเลขมาแปดนะครับหนึ่งหกแปดงวดล่าสุดนี่นะครับผมงวดล่าสุดนี่นะครับผมที่เฮ้านำเสนอให้เพื่อนๆเป็นงวดแรกนี่นะครับผมงวดวันที่สิบหกเมษายนงวดแรกนะครับได้ไปที่เลขเก้านะครับผมเป็นเลขเก้านะครับผมเลขเก้าเรียงรายสายอยู่นี่นะครับได้เลขเก้าเพียงตัวเดียวเลขออกไปที่เก้าหนึ่งเก้านะครับผมแต่เฮ้าฟันธงไปที่เก้าห้าเก้าเนาะนะครับผมมันเลย นะครับเนาะเพื่อนๆเนาะนะครับผมแล้วบานที่นี่นะครับผม งวดนี้นะครับผมเลขสามสูตรนี่ชนกันไปที่สองตัวก็คือสองกับแปดนะครับผมสูตรสุดท้ายนี่ได้สองสูตรที่สูตรสองสูตรนี่ได้เลขแปดตัวเดียวนะครับผมนี่นะครับชนกันไปที่เลขแปดเลขแปดตัวนี้เลขสองเลขสองเนาะนะครับผมมันเลยได้สองตัวแปดกับสองแล้ววันที่นี่นะครับผมเฮามาเบิ่งใส่ในสูตรหลักของเฮานะครับสูตรหลักของเฮามันบ่มีเลขสองมีแต่เลขแปดเด่นไปที่เลขแปดทันทีนะครับผมบ่ต้องคิดหยังมากนะครับผมบ่ต้องคิดว่าสิมาบ่ต้องบ่ต้องคิดนะครับผมมันมาแบบนี้แล้วนะครับผมเอาเลยนะครับผมได้แล้วนะครับเลขแปดของเรานะครับผมเลขแปดแล้วสำหรับหลักสิบนะครับผมหลักสิบตัวนี้นะครับผมหลักสิบบนตัวนี้เฮาเป็นสูตรใหม่เลยครับเพื่อนๆเพราะว่าหลักสิบเฮานั่นนะครับผมเฮาพยายามจะค้นหานะครับผมเพราะว่ามันโหลดมาหลายงวดเนาะแล้ววานที่นี่ในหลักสิบตัวนี้สูตรพิเศษนี่นะครับผมแต่นะครับผมเฮาย้อนขึ้นไปหลายเกินไปนะครับผมเฮาย้อนคืนไปนะครับต้นฮอดเดือนสิงหาผลเฮาย้อนขึ้นเบิ่งว่ามันสิเป็นจังไดความเป็นมาของมันนะครับงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับผมเพื่อนๆหลักสิบตัวนี้เป็นงวดแรกแต่ว่าเฮาย้อนขึ้นไปฮอดเดือนสิงหานะครับมันจนว่ากว่ามันสิหลุดละนะครับผมวิธีการเฮ็ดก็คือนี่นะครับผม สูตรนะครับผมสูตรที่หนึ่งนี่นะครับนี่สูตรที่หนึ่งนะครับผมเฮาขีดเลยขีดไปเทิงๆเนาะสูตรที่สองนะครับเอาเลขตัวเดียวนะครับหลักหน่วยครั้งที่สี่คูณห้านะครับผมหลักหน่วยครั้งที่สี่ก็คือเลขห้านะครับสามห้าห้าเลขห้า ห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้านะครับผมได้ยี่สิบห้านี่นะครับผมนี่นี่ครับห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้าได้ห้าแล้วก็ไปเลยนะครับห้าหกเจ็ดเลยนะครับห้าหกเจ็ดได้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็จับชนนะครับผมตัวใดคือกันเอาตัวเดียวนะครับเอาตัวเดียวแล้วก็ได้เลขห้าตัวแบบนี้นะครับผมในงวดนี้เลขเจ็ดเขาที่หลักสิบนะครับงวดนี้เลขสามเขาหลักสิบงวดนี้เลขเจ็ดเขาหลักสิบงวดนี้เลขเจ็ดก็เขาหลักสิบอีกงวดนี้เลขสามเขาหลักสิบงวดนี้เลขหกเขาหลักสิบงวดนี้เลขห้าเขาหลักสิบงวดนี้เลขสามเขาหลักสิบนะครับเพื่อนๆแล้วก็งวดนี้เลขหกเขาหลักสิบเลขห้าเขาหลักสิบเลขศูนย์เขาหลักสิบเลขเก้าเขาหลักสิบเลขศูนย์เขาหลักสิบเลขหกเขาหลักสิบเลขหนึ่งเขาหลักสิบแล้วก็งวดล่าสุดนี่ครับผมได้ไปที่ห้าตัวหกตัวเลยเพราะว่ามันผสมกันเนาะมันเลยได้หกตัวเลยห้าสี่แปดศูนย์หนึ่งสองเนี่ยห้าสี่แปดศูนย์หนึ่งสองเลขหนึ่งตัวนี้เข้าไปที่หลักสิบนะครับออกเก้าหนึ่งเก้างวดล่าสุดนี่อาดหน้าบุญมาสั่นว่าเลขเจ้าก็ถือกักแถวสั่นเฮ้ยมาสั่นว่าเลขอีหยังก็ถืออันมาแต่หลายงวดแล้วก็เห็นเพียนอมาสั่นว่าเห็นจังได้นะครับนี่งวดนี่เป็นงวดแรกนะครับผมเฮาย้อนขึ้นไปซื่อๆนะครับย้อนคืนไปมันเป็นเลขสองสูตรชนกันเลขสองสูตรนี่เฮาที่แรกเฮาเอาตัวเดียวเฮาเอาแต่สูตรเดียวนี่แปดเจ็ดหนึ่งเฮาเอาสิแล้วก็ตัวนี้ไม่ได้เกี่ยวกันเด้ตัวนี้ก็อีกสูตรหนึ่งอีกสูตรหนึ่งสองกับต่างหากนะครับผมบานที่นี่มันสลับกันนะครับเดี๋ยวตัวนี้พิษนะสูตรนี้พิษสูตรนี้เข่าสูตรนี้เข่าสูตรนี้พิษสูตรนี้พิษสูตรนี้เข่าสลับกันไปกันเอ้าท่านว่าจำพ่วงกันเลยท่านอ่าเอ้ยจับพ่วงกันนี่นะจับพ่วงกันมาแล้วในงวดนี้จับพ่วงกันแล้วได้แปดเจ็ดหนึ่งศูนย์สองนะครับผมนี่แปดเจ็ดหนึ่งศูนย์สองงวดแรกได้แปดเจ็ดหนึ่งศูนย์สองเอามาเสนอเสนอให้เพื่อนๆเนาะแปดเจ็ดหนึ่งศูนย์สองเอาเบิร์ดเทิงหาตัวเลยนี่จับคู่แล้วได้ยี่สิบห้าคู่นี่นะครับผมได้ยี่สิบห้าคู่บานที่นี่นะครับผมเฮาสิมาจับเด่นนะครับผมจับเด่นหลักสิบหลักหน่วยได้แล้วเลขแปดเนาะนะครับแล้วบานนี้จับจับได้เลขสิบบานหลักสิบโอ้ยล่มล่มบ่เป็นล่มเนี่ยล่มพัดล่มนี่นี่เนาะอ่ามันปิวกระดาษเป็นบินเป็นบินอยู่นี่เนาะนะครับผมแล้วบานเท่านี้ว่าจับชนนะครับผมจับชนด้วยสูตรหลักสิบตัวนี้นะครับผม หลักสิบบนตัวนี้นะครับเป็นระยะสั้นหรือระยะยาวก็บ่รู้นะครับจนกว่ามันสิหลุดปุหลังนะครับหกเจ็ดหกเจ็ดเก้านี่เลขเก้าของหลักสิบนะครับเจ็ดแปดศูนย์เลขศูนย์ของหลักสิบห้าหกแปดเลขหกของหลักสิบเนาะ นะครับผมแล้วก็หนึ่งสองสี่นี่เลขหนึ่งของหลักสิบแล้วก็หนึ่งสองสี่อีกนะครับเลขหนึ่งของหลักสิบนี่เอางวดล่าสุดงวดนี้ได้เจ็ดแปดศูนย์นะครับผมสองพฤษภาคมได้เจ็ดแปดศูนย์ เจ็ดแปดศูนย์นะครับผมมันชนไปเลยเจ็ดแปดศูนย์ในสามตัวเลยเนาะนะครับผมเอามันก็ส่วนหลายตัวแท้เอาเฮ็ดจังไดมาสั่นว่าว่าไอ้ส่วนหลายตัวปานนี้เอาเบิดมันสิบ่หลายบ่ว่าสั่นว่าเฮาก็เลยไป เบิ่งอีกสูตรหนึ่งนะครับผมเฮาเลยไปเบิ่งอีกสูตรหนึ่งว่ามันสิเป็นแนวใดนะครับในสูตรที่เฮาให้เพื่อนๆไปตั้งแต่แรกๆนั่นอันนี้ก็บ่ได้คือกันนี่นะครับผมเลขตัวนี้ได้เลขสี่ตัวนะครับหกสี่หนึ่ง หกสี่ หกศูนย์หนึ่งสี่นี่เนาะครับผมเนาะศูนย์เข้าหลักสิบนี่ออกสามศูนย์แปดนี่เนาะแล้วก็งวดนี้สี่ไปเลขเก้าเข้าหลักสิบเลขศูนย์เข้าหลักสิบเลขเลขหกเข้าหลักสิบเลขหนึ่งเข้าหลักสิบงวดนี้ก็เลขหนึ่งเข้าหลักสิบงวดนี้ได้ศูนย์ ศูนย์สี่ห้าเก้าบานนี้เฮาก็เลยว่าสิตัดซาว่าซั่นว่าบ่มาเทียตำแหน่งที่หนึ่งนี่ว่าซั่นบานที่นี่ตัวนี้นะครับผมศูนย์สี่ห้าเก้า ศูนย์สี่ห้าเก้าเอามาเทียบใส่กับนี่สี่ห้าเก้าบ่มีมีแต่ศูนย์บานนี่ว้ายนะครับผมมีศูนย์ตัวเดียวโคโลเลยบานนี่ปื๊ดเฮงไดบานนี่เฮาก็สิว่าห่วยมันเป็นแบบนี้จังได๋ซั่นเด่นไปที่เลขศูนย์เลยนะครับผมเด่นไปที่เลขศูนย์เลยนะครับผมเพื่อนๆเนาะนี่นะครับผมในงวดตัวนี้แล้วบานที่นี่นะครับผม บานที่นี่นะครับผมเฮาสิมาเบิ่งบนตัวเดียวนะครับผมนี่คือบนตัวเดียวบนตัวเดียวตัวนี้นะครับผมมันสิเข้าหลักสิบหลักหน่วยนะครับบนตัวเดียวได้เลขตัวเดียวนะครับผมตำแหน่งที่บวกกันก็คือตัวนี้นะครับผมหลักพันนะครับผมหลักสิบหลักสิบนะครับหลักสิบล่างหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะครับผม เก้า สองนะครับบวกกันหกบวกหกเป็นสอง เก้า สอง สาม หนึ่งนะครับ นี่ครับเก้า หก หกเนี่ยเก้า หก หก สาม หนึ่งนะครับเก้า หก หก สาม หนึ่ง เก้า หก หก สาม หนึ่งนะครับบวกกันเก้าบวกหกเป็นห้า ห้าบวกหกเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้าได้ห้านี่นะครับผมได้ห้า ห้าบาทนี้งวดต่อมาเลยเอาไปที่หนึ่งห้าเก้านี่เลขห้าตัวนี้เขาหลักสิบนะครับงวดนี้คือกันนะครับผมตำแหน่งที่มาบวกกันก็คือนี่ครับผมศูนย์นี่คือหลักพันนะครับศูนย์นะครับแล้วก็สิบ สิบนี่ก็คือห้า ห้านะครับผมศูนย์ ห้า ห้านะครับแล้วก็เก้านะครับผมหลักสิบ เก้าแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งคือเลขหนึ่งนะครับศูนย์ ห้า ห้า เก้า หนึ่งนะครับศูนย์ ห้า ห้า เก้า หนึ่งนะครับศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์บวกห้าเป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้านะครับผมเก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ได้ศูนย์นี่ครับผมเลขออกสามศูนย์แปดมันสิมาแบบนี้นะครับผมมันสิเข้าหลักสิบ ห้า ห้าเข้าหลักสิบ ศูนย์เข้าหลักสิบ เก้าเข้าหลักสิบ ห้าเข้าหลักหน่วยเจ็ดเข้าหลักหน่วยแปดเข้าหลักหน่วยงวดนี้หนึ่งเข้าหลักสิบนะครับแล้วก็งวดนี้ได้หนึ่งนะครับผมได้หนึ่งตัวเดียวนะครับวิ่งบนนะครับผมแล้วหนึ่งตัวนี้มันสิไปไสนะครับผมเลขหนึ่งมันมีอยู่สองหลักนะครับก็คือหลักสิบกับหลักร้อยหลักร้อยมีหนึ่งอยู่นี่นะครับผมนี่ตัวที่มันชนนี่นะครับหนึ่ง สอง สามนี่ครับหนึ่ง สอง สามอันนี้สาม สี่ ห้าเนาะแล้ววันที่เลขหนึ่งตัวนี้นะครับผมหนึ่งตัวนี้สำคัญเด่นหนึ่งตัวนี้เลขมันก็เลยสิเด่นไปที่หนึ่ง นะครับผมหนึ่งศูนย์สองนะครับสองตัวนี้มาจากไสสองตัวนี้มาจากตัวนี้นะครับผมสองมาจากตัวนี้นะนะครับผมเพื่อนเนาะสองมาจากตัวนี้สองมาจากตัวนี้นะครับผมสองมาจากตัวนี้มาจากตัวนี้ก็คือเลขสี่สูตรนี่ชนกันชนไปที่อย่างละสามตัวคือศูนย์เก้าสองนะครับนี่เลขสี่สูตรนี่หลักสิบนะครับหลักสิบบนชนศูนย์เก้าสอง ศูนย์เก้าสองบานที่นี่มาเบิ้งไส้นี่นะครับศูนย์เก้าสองเลี้ยวบานที่นี่เลขหนึ่งเลขศูนย์เลขสองเลขสองตัวนี้นะครับผมเลขสองตัวนี้เพิ่งที่ส้นนะครับเพิ่งที่ส้นนี่เอามาจากนี่นะครับเอามาจากสี่สูตรนี่นะครับเลขศูนย์เลขเก้าเออเลขสองตัวนี้นะครับเลขเก้านี่บ่มีนะครับในหลักสิบบ่มีเลขเก้าแล้วเลขศูนย์ตัวนี้ก็ยังมีอีกอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเฮาสิให้ไปที่เลขศูนย์นะครับเพราะว่าศูนย์มาหลายสูตรกอมูนะครับผมก็คือเลขศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นเฮาสิให้ไปที่เลขศูนย์นะครับผมเลขศูนย์หลักสิบสำหรับหลักร้อยนั่นนะครับผมได้สาม สี่ ห้าสูตรที่สูตรที่สองนี่ได้หนึ่ง สอง สามนะครับผม นี่นะครับผมหลักร้อยสูตรที่แปดของเฮานะครับผมก็ให้เพื่อนๆไปในงวดที่ผ่านมาก็จะนอนที่ว่ามันได้เก้าห้าเก้าก็ย้อนตัวนี้แล้วนะครับผมเลขเก้าตัวนี้ละนะครับเจ็ดแปดเก้าในงวดว่าหันก็เอาเก้าตัวนี้ไปเก้าห้าเก้าสั้นเลขเอ้ยหัวแต่บ่เข่าเนาะครับหลักสิบมันบ่ถึกเนาะ นะครับผมในสูตรนี่ก็ยังมันทันหลุดนะเดินมาแต่เดือนปีใหม่เนาะนี่นะครับผมเลขสามขอหลักร้อยเลขห้าขอหลักร้อยเลขเก้าขอหลักร้อยเลขแปดขอหลักร้อยเลขหกขอหลักร้อยเลขเก้าขอหลักร้อยงวดละสี่เดือนงวดนี้นะครับผมได้ไปสามสี่ห้าพนะพนะสามสี่ห้านี่เดี๋ยวไม่ใช่นี่สามสี่ห้าเนาะแล้ววันอีกสูตรหนึ่งหนึ่งสองสามไม่ใส่สั้นว่าหนึ่งสองสามก็อยู่ในนี่ละเห็นว่าก็ได้นะครับผมเนาะนี่เลขนี่ครับหนึ่งสองสามนี่นะครับผมนี่ก็หลักร้อยกันนี่ได้สามตัวนี่สามขอหลักร้อยห้าขอหลักร้อยเก้าขอหลักร้อยแปดขอหลักร้อยหกเขาหลักร้อยเก้าเขาหลักร้อยงวดล่าสุดนี่นะครับเก้าหนึ่งเก้าเนาะงวดนี้ได้หนึ่งสองสามพนะหนึ่งสองสามนี่นะครับผมหนึ่งสามคือกันอยู่เลขสามเสร็จโจรมานี่ว้ายเสร็จโจรแล้วเจ้ามันจะไปใส่นะครับผมยันแต่มันบ่คือกันบังเอิญบังเอิญโชคดีหลายมันคือกันถ้ามันไปเจ็ดแปดเก้าไว้บ่คือกันเฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้ว่ายงกองร้อยแล้วเจ้าบาดนี้เว้ยจะไปเฮ็ดจังไดเนาะคันมันคือกันนี่มันคือกันได้หนึ่งสองสามอันนี้สามสี่ห้าเนาะนะครับผมอย่างไรก็ดีมันก็มีตัวคือกันอยู่เห็นว่าก็ได้นะครับผมที่บ่ได้ผูกแขนบ่นี่นี่สามนะครับผมได้สามมันก็สามศูนย์แปดนะครับผมเลขเด่นไปที่สามศูนย์แปดนี่นะครับผมเขาจับออกมาแล้วอันนี้เขาจับโตอันนี้นะครับผมเขาจับตามแต้มร่วมนี่ครับแต้มร่วมจับตามแต้มร่วมจับตามมันสัมปปีแนวนะครับผมนี่เนาะครับเนาะบานที่นี่เฮากับสีนี่นะครับผม คำศูนย์แปดไปยังไงเพื่อนเพื่อนมาเจ้าคำศูนย์แปดไปยังไงตัวเด่นที่สุดว่าสั้นเฮ้ยคำศูนย์แปดไปยังไงว่าสั้นว่ามันบ่เข้าแต้มนะมันบ่มีแปดแต้มเนาะเฮ้ยแต้มก็สร้างว่าสั้นว่าจะไปแต้มหยังว่าสั้นว่า นี่ก็แต้มกับพ่อแต้มดวดเด่นกับพ่อเด่นเนาะเออแม่นอยู่เพื่อนๆเพิ่นก็ว่าเอาแต้มกับพ่อแต้มเด่นกับพ่อเด่นอันแต้มเจ้าบ่เขาเที่ยวสั้นว่าเห็นบ่อันแต้มสองเจ้าเลขลังว่าสั้นว่าสี่แปดพะนะว้ายว่าสั้นว่าเลขออกห้าแปดเห็นบ่แต้มสามเจ้ามีบ่ว่าสั้นฮอดแต่บ่มีแต้มสามนะครับเลขออกห้าแปดฮอดแต่บ่มีแต้มสามจักโตมีแต่แต้มสองสี่แปดพะนะพะนะเฮ้ย เพิ่นว่านะเพิ่นจมเนาะจมปูดปูดเนาะครับผมเพื่อนเนาะเฮ้ยเพิ่นก็เสียดายเนาะเจ้าคือบ่ว่าหาแปดหาแปดเจ้าไปว่าสี่แปดยังสั่นข่อยก็ซื้อสี่แปด <laughs> นะครับเพื่อนเพื่อนเพิ่นก็ซื้อสี่แปดแล้วบ่สี่แปดเนาะหาแปดก็อยู่ใกล้กันละหาแปดก็ได้อือแต่ว่าหางบ่ซื้อเออเพราะว่าบ่ได้บอกเพิ่นเนาะบ่ได้บอกเพิ่นว่ามันเป็นห้าแปดนี่นะครับผมนี่นะครับสี่แปดปะนะนะครับผมนี่นี่เนาะสี่แปดว่าซั่นว่าเจ็ดสองเก้าแต้มโอ้ยนะครับผมเลขพี่ว่าอีหยังว่าซั่นว่าจองเจ้านี่แต้มนะครับผมแต้มสองแต้มนะครับผมให้ไปที่สี่แปดว่าซั่นว่าบุ้ยบุ้ยบานที่เลขออกห้าแปดพะนะเด้อนี่นะครับผมแล้วบานที่นี่เลขบนของเฮามันก็จะเด่นไปที่นะครับผมหลักร้อยสามนะครับหลักหน่วยเอ้ยหลักสิบศูนย์ หลักหน่วยแปดนี่วางในเจ้านี่นะครับผมบานที่นี่นะครับตัวนี้เฮาสรุปให้เพื่อนๆไปในงวดก่อนนะครับบานโค้งสุดท้ายของเฮานะครับผมเฮาสิให้ไปที่นะครับผมสามนะครับผมศูนย์แปดเนาะเฮาสิให้ไปที่สามศูนย์แปดนะครับผมมันสิมั่วจักหน่อยเนาะเพราะว่าคันเฮาเมื่อไปบังมันสิมั่วรถนะครับอัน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 กล้องอันนี้ก็ได้โอ้ยนะครับผมกล้องสับปะรังเคเนี่ยเนาะนะครับเพื่อนๆเนาะและบานที่นี่เฮาสิให้ไปที่สามนะครับผมศูนย์แปดนะครับผมแล้วสองโตนะครับผมให้เดี๋ยวไปสนแต้มสนอย่างละเฮาสิให้ไปเลขเด่นไปเลยเนาะนะครับผมเลขเด่นไปเลยนะครับผมเลขเด่นมันก็สิเป็นแปดนะครับผมแปดนะครับผมมันจะไปที่แปดแล้วบานที่นี่เลขหลักสิบไปที่ศูนย์นะครับผมไปที่ศูนย์บานเลขหลักสิบมันสิมีอยู่หนึ่งศูนย์สองเด้นะครับผมมันหนึ่งศูนย์สองมันเด่นหนึ่งศูนย์สองไหมนะครับผมเนาะมันเลขวิ่งตัวเดียววิ่งล่างตัวเดียวได้หนึ่งนะครับผมเออวิ่งล่างตัวเดียวได้หนึ่งเนาะนี่โอ้ยล่มวายโยวายโยนะครับผมล่มนะครับพายุล่มนะครับผมนี่นะครับผมเลขหนึ่งนะครับผมจะเด่นไปที่เลขหนึ่งเลขศูนย์เลขสองนะครับเลขศูนย์เด่นกว่าหมู่นะครับเลขหนึ่งหนึ่งศูนย์สองนะครับผมหนึ่งศูนย์สองเนาะเฮาเสียหายไปที่เลขแปดเด้เลขแปดของเฮาตัวเดียวโคโลเลยเด้นะครับผมเนาะโคโดเลยเลขแปดเนี่ยนะครับผมมาคักแล้วเลขแปดเนี่ยจะบางสันมาสี่เถาะนะครับผมบานเฮาสิให้ไปที่หนึ่งนะครับผมแปดศูนย์แปดสองแปดเบอร์มีแต่แปดบานเป็นไงเจ้าแปดบ่นะครับผมนี่นะครับผมตัวเด่นก็ไปที่ศูนย์แปดนะครับผมนี่ศูนย์แปดตัวเด่นที่สุดนะครับผมไปที่ศูนย์แปดนะครับผมแล้วสามตัวตรงนะครับผมให้ไปที่สามศูนย์แปดนะครับผมสามศูนย์แปด สามตัวตรงเนาะนะครับผมแล้วบานที่นี่ตัวร่องก็คือนี่นะครับตัวร่องสามศูนย์เจ็ด สามสองเจ็ด สามศูนย์เก้า สามสองแปดเนาะนี่นะครับผมนี่ตัวร่องไปนะครับผมนี่นะครับผมเฮากระสิให้ถ้าบางครั้งเขาจับใส่สามตัวก็เป็นสามหนึ่งแปดนะครับสามศูนย์แปด สามสองแปดนะครับผมนี่นะครับสามสองแปด สามหนึ่งแปด เลขโตเลขหลักหน่วยมันเป็นเลขแปดเพียงตัวเดียวเลขหลักสิบนี่มันมาถึงถึงสามตัวคือหนึ่งศูนย์สองแล้ววันที่นี่ตัวเด่นที่สุดคือเลขศูนย์ก็เป็นศูนย์แปดเลขสามก็เลยเป็นหลักร้อยเด่นที่สุดก็คือสามศูนย์แปดมีเท่านี้นะครับผมเพื่อนๆเอานะครับเพื่อนๆวางได้บ้านเอา ไว้ไปสั่นว่าคือบ่คือบ้านคือเมี่ยงเขาแท้ไปสั่น เฮ้ยเขาให้ตัวอื่นเป็นเจ้าของยังบ่คือบ้านเขาไปสั่นว่าเมื่อบ่ถือยักเทียเราไปสั่นว้ายสร้างว่าเนาะนะครับเพื่อนๆสร้างว่าแท้นะครับเนาะนี่นะครับ บ่คือบ้านคือเมี่ยงเขาตีไปสั่นว้ายแต่บ้านเมี่ยงเขาเฮ็ดจังไดล่ะฮึนะครับผมเพื่อนๆนี่นะครับผม นี่ ได้ไปที่สามศูนย์แปดนะครับเพื่อนๆเอานะครับผมสำหรับ สรุปโค้งสุดท้ายเพื่อนๆนะครับผมโค้งสุดท้ายนะท้ายสุดแล้วนะครับผมเพื่อนๆมีแต่จัดอย่างเดียววันเนี่ยนะครับผมนี่นะครับเลขเด่นของเขาออกมาเป็นตามนี่นะครับผมตามนี่เลยนี่นะครับแถวนี้เด้อนี่นะครับผมแถว สามตัวไอ้สองตัวนะครับสองตัวหนึ่งแปด ศูนย์แปด สองแปดนะครับแล้วก็ สามตัวตรงไปที่ สามศูนย์แปดนะครับผมเพื่อนเพื่อนนี่ครับผมเด่นไปที่ศูนย์แปดนะครับผมเด่นไปที่ศูนย์แปด นะครับผมแล้วก็สามตัวตรงก็ไปที่สามศูนย์แปด นะครับเพื่อนๆเฮ้ยเลขศูนย์เท่ากับเบี้ยวเบี้ยวนะว่องไปตัวทีบตัวแดนโอ้ ไม่เห็นแนวไหนเนาะนะครับผมเพื่อนๆนี่นะครับได้มาแล้วอย่างไรก็ดีนะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมเฮ้านะครับผม อย่าลืมนะครับผมชุดเต็มนะครับผมชุดเต็มนี่นะครับผมยี่สิบห้าคู่นะครับเป็นงวดแรกเด้อเพื่อนๆสิบอกเพื่อนๆไว้ล่วงหน้าว่ามันคืองวดแรกสำหรับหลักสิบนะครับหลักสิบนี่งวดแรกนี่นี่นี่งวดแรกถ้าเขางวดนี้เนี่ยเออกะจังว่ากันนะครับแต่ว่าหลักสิบของเฮาน่ะมันโอเคอยู่โอ้หลักสิบตีเลขล่างนะครับผมเลขล่างของเฮาน่ะมันโอเคมันถึงมาหลายงวดแล้วสิบแปด สิบเก้างวดงวดนี้งวดที่ยี่สิบนะครับผมงวดนี้งวดที่ยี่สิบสำหรับ เลขล่างนะครับผมเดี๋ยวเฮาจังคอยสีมาโค้งสุดท้ายให้กันในคลิปต่อไปสำหรับเลขล่างเนาะนะครับผมอันนี้นะครับผมเลขบนนะครับผมจัดชุดเต็มนะครับผมแต่จะให้เด่นที่สุดนะครับในสูตรนี้เฮาให้เลขได้ตัวใดมากก็ให้ตัวนั้นได้ตัวนี้มากสิให้ตัวอื่นเป็นไปบ่ได้ ได้เลขศูนย์แปดมาสิให้ไปให้สุดตัวอื่นไว้ เป็นบ้าตีสั้นว่านี่นะครับผมมันได้ตัวนี้ก็สิว่าจังไดเนาะนี่นะครับผมมันบ่เข้าแต้มดอก สำหรับแต้มเฮามันก็พี่บ้าพี่บ่อเนาะแต้มก็ได้นะไม่เห็นมันเขาเทียแต้มก็ได้เฮ้ยจับหน้าจับหลังนะนะครับผมนี่นะครับผมนี่มันจะเป็นแนวนี้นะครับผมสีแดงจึงคืงนี่นะครับผมเฮาที่เขียนสีแดงไว้นี่เนาะตัวเด่นของเราที่สุดเลยนะครับผมสาม นะครับศูนย์ แปด จังปานจีหนังเจ้าบาน นี่นะครับผมเพื่อนๆ ไปแบบนี้เลยแล้วก็สองตัวก็ให้ไปที่ศูนย์แปดเขียนตัวแดงๆไว้ตรงนี้แหละนี่เป็นหลักฐาน นะครับผมหลักฐานของคดีนะครับผมรวบรวมสำนวนคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สรุปปิดคดีนะครับผมเพื่อนๆเนาะนี่นะครับได้ไปที่สามศูนย์แปดนี่นะครับสาม สองคู่นะครับโอ้ยสองตัวสองคู่สองตัวบนนะครับผมหนึ่งแปดศูนย์แปดสองแปดนะครับเด่นไปที่สามศูนย์แปดนะครับโอ้สวยงามเลยสามศูนย์แปดเลขตัวนี้งามแห้งนะครับผมงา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 มแล้วนะครับแม่นของเฮาแล้วนะครับผมนี่นะครับผมเฮากสิได้ออกมาเป็นแบบนี้เอาสำหรับคลิปนี้นะครับผมเพื่อนๆก็สรุปออกมาเป็นดังนี้แล้วนะครับผมเนานะครับผมในคลิปต่อไปเฮาจังคอยมาเบิ่งว่านะครับผมว่าอ่าเฮาสิมาโค้งสุดท้ายของเลขล่างมันสิเป็นโตใดนะครับผมจะเป็นตัวใดฟันธงคู่เดียวเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมเฮาสิบ่เกี่ยวกับแต้มกับเติมหรอกนะครับผมแต้มมันบ่เข้าหรอกนะครับผม มันทำทายสื่อเนาะนะครับผมไม่เอามาผสมมั่วซื่ออาศัยลูกมั่วนะครับมั่วหนาหันนี่นี่มั่วนะครับผมพวกขี้เหลามั่วหนาหันก็ซุ่มนี่แหละนี่นะครับผมนี่แหละซุ่มนี่แหละซุ่มมั่วหนาหันเนาะครับเนาะใครแม่นหมอลำก็ได้หมอลำลำบ่ได้นะครับผมกวนแต่หมอลำนี่นะครับผมเนาะนี่ซุ่มนี่เนาะนี่นะครับส้มมาแยงมาแยงอยู่นี่เนาะนะครับผมที่โตกิ่งอยู่พี่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเอาเพื่อนๆขอให้ทุกคนโชคดีเด้อนะครับผมโชคดีโชคมันร่ำรวยมาน้ำกันนะครับขอให้อยู่ดีมีแห้งนะครับโรคยาปรมาราภานะครับเพื่อนๆความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะครับผมบ่มีสิ่งใดที่สิมาประเสริฐเท่าสุขภาพร่างกายของเฮานะครับมีเงินแสนเงินล้านก็บ่มีความหมายถ้าร่างกายบ่แข็งแรงนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นสุขภาพร่างกายเป็นสิ่งสำคัญนะครับเพื่อนๆกินข้าวแซ่บนอนหลับนะครับผมเป็นสิ่งที่ดีนะครับผมเนาะคันคิดหลายคิดมากโอ้ปวดหัวมั่วเก้านะครับผมนอนอยู่บนกองเงินกองทองกะหาความสุขบ่ได้นะครับเพื่อนๆเนาะเพราะฉะนั้นสุขภาพจิตของเราเป็นสิ่งที่ดีนะครับจิตใจเบิกบานนะครับผมยิ้มให้โลกโลกก็ยิ้มให้เฮานะครับผมโลกจะสดใสถ้าเรามีรอยยิ้มนะครับเพื่อนๆเอาสำหรับคลิปนี้นะครับผมแอดเสียเอาไว้เพียงซ้ำนี้เนาะนะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีโชคมันรับรวยอยู่ดีไม่แห้งแก้มยังต้องคือเก่าเบิร์ดสู่ขู่สู่คนนะครับเอานะครับผมก็เอาเสียเอาไว้เพียงซ้ำนี้เนาะแอดก็เสียไว้เพียงซ้ำนี้นะครับขอให้ทุกคนนะครับผมจงประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับผมประจักษ์โรคภัยไข้เจ็บสุขอย่างนะครับผมเอาแอดซิล่าไปเลยนะครับเพื่อนๆเนาะเอาสวัสดีครับ